ร่องน้ำเหรอ ฮะ ร่องน้ำเหรอ หมาย3ของเจ้าสองครับผมนู่นครับผม เจ้าเก่าของเจ้าฮาร์ดอยู่ทางด้านโน้นนะครับผมแล้วก็เจ้ามหาดำอยู่ทางด้านนี้ครับผม มีนกไล่คูกันอยู่หลายตัวเลยครับผมแต่ไล่คูกันเอง แล้วไปเจอพะเนียดก็ ดีดออกดีดออกครับผม ส่วนไอ้สองเนี่ย นกป่าตัวที่อยู่กับไอ้สองนี่ มีขวางหนึ่งคำแล้วก็มีคารมด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวใหม่ที่เข้ามาทีหลังครับผม ซึ่งตอนที่จอดรถนะครับ จอดรถแล้วได้ยินเสียงนกป่า แล้วก็จะมีนกป่าเนี่ยขันอยู่ต้นที่ไอ้สองใส่ครับเป็นเสียงกลางโกด แล้วก็ด้านเนี้ย จะมีตัวเสียงเล็กคมๆเหมือนเสียงเจ้าก้าวเลยครับผม ซึ่งไอ้ตัวเสียงเล็กเนี่ย ก็ไปเข้าไอ้สอง แล้วก็ สู้ได้พักหนึ่งแล้วก็บินออกหาเจ้าก้าวเหมือนกันครับแล้วก็ดีดออกเหมือนกัน นี่ครับ ส่วนไอ้ตัวเสียงกลางโกดนะครับผมพอไปใส่แล้วไล่หนีครับ ไล่หนีแล้วเขาบินออกไปพอไอ้สองขันได้แค่5 นาทีก็บินเข้ามาแล้วก็มาคู่ สู้หน้าชานครับเหมือนจะกินง่ายครับผมแล้วก็ถอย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 เลาะไปโอ้นานครับผม เกือบ20-30 นาทีเลย แล้วก็บินออกไปไล่คูนกป่าอยู่ทางด้านนู้นครับผม แล้วทีเนี้ยสักพักก็มีนกป่าตัวใหม่เข้ามาครับ เป็นเสียงเล็ก กวางหนึ่งคำครับนั่นครับก็เข้ามาคูใกล้ๆหน้าชานเหมือนกัน นู่นครับ ไม่หนีครับไม่หนี กวางหนึ่งคำเสียงเล็กขาลมครับผม แต่เหนียวครับผม นกบริเวณนี้ เหนียวหลายตัวเลยแล้วครับผมเนี่ยบินออกแล้วครับบินออกแล้ว อย่างน้อยๆ ไอตัวนี้ควางเสียงเล็กเสียงกลางโกดคารมแล้วก็ไอตัวเสียงเหมือนไอ้เจ้าก้าวเนี่ย3ตัวครับแน่ๆเนี่ย โอ้โห มาเหมือนจะกินง่ายครับมาถึงสู้เลย เสียดายครับผม เหมือนจะมีแต้มนะครับผมนกป่าดูทุกตัว นกป่าบริเวณเนี้ยมีหลายตัวนะครับ ไล่คูกันสนั่นเลยเนี่ยบริเวณนี้ครับผม เสียงมาแต่ไกลลอยมาแต่ไกลเลยแล้วก็คูบริเวณเจ้าก้าวอยู่ แล้วก็มาคูด้านนี้ครับ ไล่คูไล่ตีกัน แม่ น่าเสียดายครับผม มันมีแต้มอีกแล้วครับนกป่าดูแต่น่าจะเป็นนกรู้ครับผมเพราะติดถนนเนี่ยต้องมีคนมาเล่นแน่นอนครับ นกรู้หลายตัวมากเลย เดี๋ยวลงกันครับผม